จำอีธาน เอ็นวาเนรี่กันไว้ไหมครับ เด็กที่สร้างสถิติอายุน้อยสุดในพรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลเมื่อปี 2022
อ๋อจำได้ค่ะ ตอนนั้นฮือฮากันมาก
ใช่ครับ ทุกคนก็แบบว่านี่แหละซาก้าคนต่อไปมาแล้ว โปรไฟล์คล้ายกันมาก ปีกขวาถนัดซ้าย เด็กปั้นสโมสร เชื้อสายไนจีเรีย
อืม แต่พอมาถึงตอนนี้เหมือนเส้นทางจะต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ
นั่นน่ะสิครับ เหมือนหนังคนละม้วนเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น
น่าคุยมากเลยค่ะประเด็นนี้ เพราะมันสะท้อนอะไรหลายอย่างในฟุตบอลยุคใหม่เลย
โอเคครับ งั้นเริ่มที่จุดใหญ่สุดเลยดีกว่า สถานการณ์ของอาร์เซนอลเองนี่แหละครับ ตอนซาก้าขึ้นมา กับตอนนี้มันต่างกันขนาดไหนครับ
โห ต่างกันคนละโลกเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความกดดันที่ต้องลุ้นแชมป์นะแต่ต้องมองแบบนี้ค่ะ
ครับ
ซาก้าเหมือนเป็นคำตอบของปัญหาที่ทีมมีอยู่ตอนนั้น
ปัญหาที่ว่านี่คือ
ก็คือทีมขาดความคิดสร้างสรรค์ ขาดคนที่จะเป็นฮีโร่ ซาก้าเลยก้าวขึ้นมาพอดีเป๊ะ แต่เอ็นวานารีเข้ามาในตอนที่ทีมแทบจะไม่มีปัญหาเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วคือ ทีมมันลงตัวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องจักรที่เดินหน้าเต็มกำลังการจะสอดแทรกเข้ามามันเลยยากกว่ากันเยอะ แล้วก็เรื่องเงินด้วย สมัยก่อนสโมสรงบจำกัด พลาดกับตัวแพงๆ อย่างเป้เป้
เลยต้องหันมาดันเด็ก
ถูกค่ะ แต่ตอนนี้ทีมมีเงิน พร้อมซื้อตัวที่พิสูจน์ตัวเองแล้วอย่างเอนเซ่หรือโนนี่มาดูเอเก้เข้ามาเลย
ฟังดูแล้วเหมือนเอ็นวาเนลีเกิดผิดเวลาไปหน่อยนะครับ แล้วมันคงไม่ใช่แค่เรื่องในสนามอย่างเดียว เรื่องความรู้สึกของแฟนบอลก็เกี่ยวด้วยใช่ไหมครับ
เกี่ยวอย่างมากเลยค่ะ ซาก้าถูกเรียกว่า Star Boy เพราะเขาคือแสงสว่างจริง ๆ ในยุคที่ทีมแบบมืดมนมาก
เป็นความหวังของหมู่บ้านเลยตอนนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ สายสัมพันธ์แบบเนี้ยมันพิเศษมาก สร้างขึ้นใหม่ยาก ในขณะที่เอ็นวานาลีเข้ามาตอนที่ทีมเต็มไปด้วยสตาร์อยู่แล้ว เขาไม่ใช่ผู้กอบกู้
ซึ่งจริงๆมันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้มั้งครับ
ก็น่าคิดนะคะ การต้องแบกความหวังของแฟนบอลทั้งสโมสรตั้งแต่อายุ 18-19 เนี่ย มันคือความกดดันมหาศาลเลย
นั่นสิครับ มาต่อกันที่เรื่องในสนามบ้าง โดยเฉพาะเรื่องตำแหน่งการเล่น ผมสังเกตว่าในอังกฤษ เด็กดาวรุ่งมักจะแจ้งเกิดในตำแหน่งฟูลแบ็กกันเยอะมาก
สายตาเฉียบมากค่ะ ใช่เลย แม้แต่ซาก้าเองก็แจ้งเกิดจริง ๆ ตอนเล่นแบ็กซ้ายนะคะ ก่อนจะขยับไปเป็นปีกถาวร
อ๋อใช่ มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกคน
ค่ะ มันเป็นตำแหน่งที่ถ้าพลาดก็อาจจะยังไม่ถึงกับเสียประตูทันที โค้ชเลยกล้าให้โอกาสมากกว่า แต่เอ็นวาเนรีเป็นผู้เล่นเกมรุกโดยธรรมชาติ
เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกหรือปีก
ใช่ค่ะ ซึ่งตำแหน่งพวกนี้การแข่งขันมันสูงปรี๊ดเลย คุณต้องแย่งตำแหน่งกับนักเตะค่าตัว 50-60 ล้านปอนด์มันคนละเรื่องกันเลย
ซึ่งก็นำมาถึงคำถามสุดท้ายครับ เกี่ยวกับตัวมิเกลอาร์เตต้า ดูเหมือนว่าเขาจะค่อนข้างระมัดระวังในการให้โอกาสดาวรุ่งหรือเปล่าครับ คือให้เดบิวต์นะ แต่ไม่ให้ลงต่อเนื่อง
อืจะมองแบบนั้นก็ได้ค่ะ
แล้วก็ไปซื้อคนใหม่มาทับตำแหน่งซะงั้น
ตัวอย่างชัดๆเลยคือ Miles Lewis Skelly เพื่อนร่วมรุ่นของ Nwaneri ตอนทีมมีวิกฤตก็ทำผลงานได้ดีมาก แต่พอเปิดฤดูกาลใหม่สโมสรก็ซื้อแบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามา
กลายเป็นตัวเลือกลำดับท้ายๆไปเลย
ใช่ค่ะ การที่ทีมเซ็นสัญญากับทั้งโนนี่และเอเซ่ มันก็เหมือนส่งสัญญาณไกลๆไปถึง Nwaneri ว่าทางมันถูกปิดไปแล้วนะตอนนี้
แต่ถ้ามองอีกมุม อาร์เตต้าอาจจะแค่อยากปกป้องเด็กๆ จากการใช้งานหนักเกินไปก็ได้นะครับ
ก็เป็นไปได้ค่ะ เป็นการปกป้องในระยะยาว
สุดท้ายแล้วการย้ายไปโอลิมปิกมาร์กเซยแบบยืมตัว ก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายในตอนนี้
เขาจะได้ไปเก็บประสบการณ์ ใช่ค่ะ กลับมาตอนอายุ 19 แบบแกร่งขึ้น ถึงตอนนั้นในทีมอาจจะมีที่ว่างสำหรับเขาแล้วก็ได้
ครับผม และมันก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้นะครับว่าในโลกฟุตบอลที่เดิมพันสูงขนาดนี้ เส้นทางแบบซาก้าที่พุ่งตรงจากอะคาเดมี่ขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์เลยเนี่ย มันกำลังจะกลายเป็นเรื่องในตำนานไปแล้วหรือเปล่า
อืม น่าคิดมากค่ะ หรือจริงๆ แล้วมันแค่ต้องอาศัย จังหวะเวลาโอกาสและวิกฤตของสโมสรที่มันลงตัวพอดีเป๊ะ ซึ่งเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบที่เอ็นวาเนลี่แค่พลาดไปเท่านั้นเอง